ทีมงานกำลังติดตั้งโรงเรือนปลูกผักนะฮะที่อำเภอหาดใหญ่ เพื่อจะปลูกเมล่อนนะครับตรงนี้ ขนาด6 คูณ 20 เมตรนะฮะ ประกอบ 2 วันเสร็จนะครับ เป็นเหล็กแป๊บกาวไนท์นะฮะกันสนิมนะฮะเราทำการเชื่อมต่อมาจากโรงงานนะฮะแล้วมาประกอบที่หน้างานนะฮะรับทำทั่วประเทศนะครับ ท่านใดสนใจจะปลูกผักไร้ดิน เรามีปุ๋ยน้ำหมักปุ๋ยชีวภาพนะฮะซึ่งปลอดสารเคมีนะ 100% นะฮะท่านสามารถมีผักมีผลไม้ไว้ทานนะโดยไม่มีสารเคมีตกค้าง รับทำทั่วประเทศนะครับปลูกผักทั้งไทยและปลูกผักสลัดนะครับทั้งหมดได้มากกว่า50ชนิด ปลูกพืชนะฮะผลไม้นะครับเอาไว้ทานนะครับแล้วก็เราเป็นผู้จำหน่ายน้ำหมักปุ๋ยชีวภาพ โดยสร้างโรงเรือนนะฮะเป็นมุ้งครอบนะฮะกันแมลงนะครับมีผ้ายางคลุมนะครับสนใจก็ทักมานะครับ 0847045559 ครับเบอร์โทรตรงนะครับแอดไลน์ได้ครับ 0847045559 สวัสดีครับ